รอบชิงครับรอบชิงครับ Awake เจอกับ Baby What up What's up What up What หรือวัดหรือเฮียก็ปล่อยแม่งเออมาแล้วครับ ซัด โอโซตาลายนักแข่งนะตัวเนี้ยกูรู้เลย วิ Awake หล่นไปสอง ไอ้เฮียแบกิวเอาไซเบอร์โคมทับวิหกไอสัตว์เว้ย เฮียเวอร์ ตายโง่ กูเตะออกแก๊งเบบี้แม่งเลยแบกิวเนี่ยเล่นไม่ไหวเล่นอย่างเงี้ย เอายกซ้อนกันเองครับยกซ้อนกันเอง อ๋อคำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้วว่าตายแน่นอนโลกันอีหล่นแน่นอนลูกปัดเอาโลกันอีมาเล่นครับคิว คิวเอาคิวใครรวยคิวใครรวยคิวกว่าเอาใครรวยควยไรใครรวยควยไรลูกปัดยกไป แบกิวไป ซัด ใจแอนมาแล้ว ตายใจแอนพันรักแมวไป เคหลุดเหรอวะอ๋อนึกว่าหลุด เยี่ยเก็บสูตรแล้วก็อีเปิดทางให้ตัวเองกลับมาเวอร์จ้าโอเวอร์ชงลงช็อตอะ ราชา เว้ยไปดิน้องมันไม่มีมานาไปเลย ฮะ เฮ้ยเป็นสูตรไอ้เหี้ยสูตรเฉยมีเหล่าเสาไว้แบงค์ เขาอยู่ เขาอยู่ หลอดแบงค์ไม่มีเหล่าเสาไอ้เหี้ยเกือบเกิด แอมติ่งเต็มแล้ว โอเวอร์ช็อตซัดไปโอเวอร์ชงลงช็อตโคตรแรงขนาดไกลๆนะเนี่ยไอ้เหี้ยเวอร์นักพงปะกระพงนักแข่งจัด เอานาเดียปล่อยตาย เคดูดหายฮะ ไปไหนก่อน ดูดไปไหนก่อน เฮีย อุ้ยแพทริกไม่ตายเฮียเออีว่าวไปหนึ่ง ทำไปบอสไหวเอาไว้บอสมึงไหวปะเนี่ยโอเคเว้ยแตกแน่นอนเอาเบรกทำไม หนึ่ง โอ้ เฮ้ย แพทริกยึดแล้วตัวเฮียแล้วบอสแมป เฮ้ยแล้วใครซัดกลางไปเกือบแตกเลยวะไอ้เฮียมองไม่ทันแล้วเอ้าแหลมสิงซัด แตกกันน่ะ เหล่าน้องเหลาเหลาเหลา อ๋อมันไม่ได้ถือเหลาเสาด้วยว่ะ เฮ้ยถือเหลาเสาอยู่ เอาว่ะเบบี้ก็โดนขยี้เหมือนกันนะตอนนี้นะ ฮะ อุ้ยหลินเป้ยยกสวยสัตว์ สวยทรงปะกระพงสวยสัตว์อะ สวยทรงปะกระพงสวยสัตว์อะ ราชาหมดหลอด นูเนสนูเนสนูเนส นูเนส W ไป วัดแล้วลำไทยเก๊กใส่กันแล้วเอ้ายุบชิดจ้วงแทงยุบชิดจ้วงแทงยุบชิดจ้วงแทงเอ้าอีเว้าไปเลยเอ้า ฮะตักนะอีไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยไอ้เวฟเกือบหล่น อุ้ยอีสวยตาดปันรักแมว แม่งซ้อนกันดีจัดเบบี้ เบบี้ก็เกือบโดนกูขยี้เหมือนกันนะอุ้ยแบกกิวหามานาเก่งจัดอุ้ยซัดหล่นหมดเลยแบกกงปักกระพงหัวกิว ไม่ตายครับถือโลกันอีทัน แบกกงล่างว่างน้องดึงยก แบกกิวไป หนึ่ง ของแรงไอ้เหี้ย เจเวยตัดอู้ชุดอ๋อเดือพ่อมึงนะ เหี้ยพ่อเจ็ดตะพ่อล่อแม่สั่นแรงจัด ทาโบโซ่คิวเมื่อกี้เด้งเต็มหลอดเลยนะเด้งกำแพง เหี้ยบุหรี่ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ยเหี้ย ดูสีสัตว์ เคยกสวยจัดไอ้เหี้ยไก่แหลมสิงซัดหนึ่งเปิ้งอีกเปิ้งหนึ่งสองเปิ้ง คิวสวยเหลา ล่างล่างก็ได้เหลาไหนก็ได้เหลาคิว โหถ้าคิวโดนใจแอนแม่งเด้งกำแพงเต็มมันนะเมื่อกี้ เหี้ย เฟเชอร์บอยคิวนักแข่งชิบหายเหี้ยเบบี้แม่งปฏิกิริยามึงเป็นปลาปะวะไอ้เหี้ย ปฏิกิริยาไวจัดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตาแม่ง360องศาเลยมั่งตาวงกลมแบบแมงวันมั่งไอ้เหี้ยเบบี้นี่ตัดเฮ้ยใจแอนรอโดนยกเว้ยใจแอนรอโดนยกเต็มหลอดด้วยอ้าวฆ่าตัวตายครับ เอาแต่ฝั่งนี้ไม่มีดูด นี่ไงใจแอน มันไม่มีมานานแล้วนาเดียไม่ควรไปนะเว้ยเดี๋ยวโดนไหลเข้ามาเดี๋ยวจะโดนไหลเข้ามา มารอเล่นกับทุบดีกว่านาเดียเพราะมีดูดอันเดียวในทีมอ่ะ เนี่ยในนาเดียมาวิ่งตามอย่างเงี้ยไม่ควรนะเนี่ยไม่ควรนะเนี่ย เพราะถ้าแม่งไหลเข้ามาคือเฮียเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ไหล เพราะมันไม่มีมานาแล้วให้มันวิ่งเล่นไปเถอะ ราชาเต็มหลอด เนี่ยพอทุบได้ก็ไม่มีคนมารอดูดรออะไร หรือว่าแผนเขาไม่รู้ให้นาเดียวิ่งไล่เก็บตกข้างใน เป็นแผนหรือเปล่า สีว่า
มากูซื้อโอ้
เฮีย
เฮ้ย แต่ตั้งแต่ไหนดิโอ้มันล่า
โอ้ใจแอนตายเฮียอะไรวะ เฮ้ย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 ดิทูโอตาย
เปิดน้ำเลยดิ จอด
เอ้าทำไมเด้งกำแพงแล้วมานาหายวะแบกิวอะไรนี่ ถือโลกันอีเด้งกำแพงแต่มานาหายนูเยส เต็มหลอด ใจแอนเต็มเคเวยเกือบเต็มเอาแล้วมึงชุดเดียวเต่าแหกเลยนะสองตัวนี้หลุดอะสเปเชียลบอยมานาเต็มไปก่อนเลยตัวนี้อ่อนไอ้เหี้ยเล่นอ่อนนะเบิร์ดอะไม่ไหว กูสอนอะไรไปไม่เคยจะจำเลยเหี้ยสเปเชียลบอย เหี้ยฟ้าผ่าเหี้ยแม่ตกใจเลยสัตว์ แบกิวใจแอน มานาเต็มกันจัดแบกิว W ฮะซูโม่วะ หมดหลอดไอ้กิวหมดหลอด เอานาเดียปล่อยดูดตกชิบหายแล้วเคเวยมานาเยอะด้วย ได้ยาวๆ เก็บดูดดิเก็บดูดมาตัดดิเอา โดดแม่น หลอดใจแอนเต็มหลอด เปเชียลบอยยกสอง รอดูใจแอนกูเฉิดเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยน้องไอ้หลัง หรือไอ้หลังหรือขี้เกียจเล่นวะเนี่ย ลูกปัดทำให้แม่งโดนตามมาล็อกอีก ลูกปัดทำโคตรดีเลยนะช็อตเนี้ย โอ้ย overshot ผิวจัดมีโยกหลบด้วยจ่อเลยจูบป้อมเลย นี่เทเวยจูบนี่โอ้พ่อมึงนะไอ้เหี้ยเกือบหลอด จะแรงกันไปไหนวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเมื่อไหร่จะจบซีซั่นนี้วะกูอยากเลิกหนีพวกแม่งเลยไอ้เหี้ยเวอร์จัด เฟเชอร์บอยเอ้าละมุนแมวอ้วนไหลเข้าบนหน่อยเบิร์ดเคลียร์แม่งไปเลยเกกะ เคลียร์ไปเลยก็จบไม่ไหวเหรอสเต็ป PVP ไม่ไหวเหรอเบิร์ด ราชาตัวนี้ก็แรงพอๆกับใจแอนฮะ ปอนจัง เหี้ยเบิร์ดโดนจี้ว่ะ เอ้าดูโต๊ะเหลือแพนด้าแพนด้าตัดแมนกูบอกเลย เย้หลอกให้เขา W ด้วยเอาจะวิ่งเตะเอา โอ้โหไม่ได้อีก ไปคิวเต็มหลอด ใส่เล่นหน่อยเฮียโฟโต้ ไม่ถึงการ์ดจอป่ะวะ มานาโคตรเก่ง นี่แบกิวก็เต็มแบกิวก็เต็ม เอ้าอะไรอะแบกิวเดี๋ยวกูเตะออกเบบี้เลยจบบอลนี้ก่อนเดี๋ยวกูเตะออกแก๊งเลย เป้ยเก็บดู โอ้โหโดนยก อ้าว NNN มาไม่ได้ E หรอก เรียบร้อย E หมด แบกิวกูอยู่ไหนวะ แบกิวยังไม่ได้เข้าเสาอีกเหรอราชามือปืนทำงานยัง เอ้าไม่มีอีเลยอย่างนี้ จบเลย เราก็ไม่ค่อยเข้าไอ้แม่งเติมเลือดอยู่เลยครับ เชบอยได้ดู ราชาพยายามวิ่งหามานาวิ่งชนใครหรือเปล่าไม่มีใครให้ชน เฮ้ย เฮีย NNN โชว์ 2-1 ว่ะ ใจแอนเต็มสัตว์ อยู่เยี่ยงหวังเกียบอะ แพ้ได้นะถ้าเขาเพิ่มมาเต็ม5หลอดแล้วเขาไปสะกิดเสาใหญ่มึงได้เนี่ยมึงแพ้ได้นะเบบี้นี่ แต่ใจแอน ต้องเข้าให้ได้นะใจแอนสวย ไม่ตายอีกเหรอวะน่ะตายเลยเออ ใจแอนต้องเข้าให้ได้ ไม่ตายติดอยู่ อุ้ยโดนอีสวน2ทีมานาหมดสัตว์โอ้โหตายโอ้โห เวอร์จัด จุดด้วยเคเวยจุดใส่ด้วย อีไม่โดนหรอวะนะ เฮ้ยมันฮิวทันนั่นน่ะแล้วถ้ามันได้สกิดเสาเบบี้มันชนะเลยนะเว้ย เอาว่าแบงค์ โบโซ่เต็มหลอดเกิดทันแบงค์อยู่ไหน เบเชอร์บอยยก2ยก เอ้าไอ้เบิร์ดไม่ยกวะเขาวิ่งมาให้ยกนั้นน่ะเมื่อกี้โอ้โหไอ้เบิร์ดโดนดัน ไอ้เบิร์ดตายเอาแล้วเอาเวกมึงไม่เพิ่มเลือดเสาวะเอาเวกไอ้เหี้ย อ้าวไม่มีที่เพิ่มเลือดไอ้บอสป่วนอยู่ไม่ได้เพิ่มอ้าวเอาแล้วไอ้เหี้ย เอาแล้ว ดูสีสัตว์ แค่มันได้แตะเสาแล้วเลือดมันเต็มเนี่ยมันชนะเลยนะเว้ย ไปเคเว้ย เรียบร้อยเบบี้ชนะ หิวไม่ทันแล้ว หิวไม่ทันแล้ว แพ้ ไม่มีใครทำ damage แล้วแพ้ละ เหี้ย เหี้ย
รับสามเปล่า
<laughs>